สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ ไลฟ์ในร่มกันดีกว่าค่ะ ร้อนนะคะ อากาศร้อนเนอะ เมืองกาญ ถ้ามี แดดออกเมื่อไหร่ค่ะทุกคน แดดออกเมื่อไหร่ก็คือร้อนทันทีเลยนะ ร้อนมาก อากาศร้อน ถ้าออกไปข้างนอกนี่ตอนนี้ไม่ได้เลยค่ะ แดดร้อนจัดนะคะ แสงแบบ แสงกำลังเข้ามาแล้วค่ะ วันนี้เราก็เลยมาทำกันในร่มเนาะ มาทำในร่มค่ะทุกคน วันนี้เรา ถ้าเพื่อนๆจำได้เนาะ ต้นที่เราเคยเอาไปบ่มรากค่ะ ต้นที่เราเคยเอาไปบ่มรากเนาะ ยังไม่ครบเดือนดีเนาะ แต่ก็ใกล้แล้วค่ะ ใกล้ครบเดือนละ รากเขาออกมาแล้วค่ะ รากเขาออกมาเยอะเลยเนาะ แต่ทีเนี้ยด้วยความร้อนค่ะทุกคน อยู่ในแก้วเนาะ <coughs> เราก็เลยมองว่าถ้าเขาอยู่ในขุยมะพร้าวเนี่ยเขาจะไม่ได้ สารอาหารอะไรเลยเนาะ เราก็เลยจะย้ายค่ะทุกคน ย้ายเขา ลงในถุงชำเลยเนาะ ไม่ตายนะคะ ไม่ตายสักต้นเลยนะ ที่บ่มไว้นะ ไม่ตายเลยนะ ย้ายเขาไปไว้ในถุงชำเลยค่ะ บางส่วนเนี่ยเราก็ย้ายไปแล้วเนาะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู บางส่วนเนี่ยเราย้ายไปแล้วค่ะ เราย้ายเขาละ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ บางส่วนเนี่ยเราย้ายเขาเข้าใส่ถุงชำไปแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวก็มา ย้ายด้วยกันนะคะ พร้อมๆกันเนาะ ให้ดูรากไปด้วยค่ะ อันนี้เป็นที่บ่มรากบางส่วนเนาะ บางส่วนก็เป็นตุ้มตอนนะคะ บางส่วนก็เป็นตุ้มตอนเนาะ แล้วก็เราก็เอา มะเดื่อฝรั่งอะทุกคนลงด้วยเนาะ ลงในถุงชำด้วยเนาะ เพราะว่าอยู่ในขุยมะพร้าวนานๆนะคะ อยู่ในขุยมะพร้าวนานๆอ่ะ มันก็เขาก็ไม่ได้ สารอาหารอะไรเนาะ ปุ๋ยอะไรก็ไม่ได้เนาะ ก็เลยเอาย้ายเข้าไปในถุงชำดีกว่านะคะ ไซส์ถุงวันนี้ค่ะ ก็เป็นถุงเล็กค่ะ ไม่ใหญ่นะคะ เผื่ออนาคตอาจจะส่งให้ลูกเพื่อนๆได้เนาะ เพื่อนๆได้นะคะ แล้วก็รากที่บ่มค่ะ รากที่บ่ม บางกิ่งบางถ้วยอะค่ะ ก็ รากออกดีนะคะ รากออกมาเยอะเลยนะคะ นี่ยังไม่ถึงเดือนนะ รากเขาออกมาแล้วนะ เดี๋ยวแกะแล้วเดี๋ยวดูไปพร้อมกันนะคะ แกะแล้วดูไปพร้อมกันนะ ที่บ่มไว้อะค่ะ ถ้าเพื่อนตามคลิปนะในคลิปสั้นนะคะ ไม่ตายสักต้นเลยนะคะ รากออกทุกต้นนะคะ แล้วเราก็เอา เขา ลงถุงชำแล้วเนาะ ลงถุงชำแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ค่ะ <coughs> เราลงถุงชำไปแล้วนะคะ เป็นบางส่วนเราลงถุงชำไปแล้วเนาะ ค่าตังค์ เนี่ยค่ะ บางส่วนเราลงถุงชำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูรากกันค่ะ เดี๋ยวลงใหม่นะลงเพิ่มแล้วก็มาดูไปด้วยกันนะคะ ไปพร้อมๆกันนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมันอยู่ในแก้วค่ะ ที่เราบ่มไว้นะ ระยะเวลาก็เกือบเดือนนะคะ แต่ยังไม่ถึงเดือนเนาะ ยังไม่ถึงเดือนนะคะ เราแกะตุ้มตอนแล้วบ่มด้วยขุยมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าวที่เราแช่ด้วย น้ำยาเร่งรากเนาะ เป็นขุยมะพร้าวที่แช่เพื่อเอาไปใส่ตุ้มตอนทำห่อตุ้มตอนแหละค่ะ เอามาบ่มรากนะ เอาใส่แก้วอย่างนี้นะแก้วน้ำอะค่ะ แล้วใส่ไปทั้งตุ้มเลยนะ ทิ้งไว้ ยังไม่ครบเดือนดีค่ะ ทีนี้เราก็มองว่าด้วยเขาโดนแดดด้วยนะคะ เขาจะไม่ได้ สารอาหารอะไรเนาะเราก็เลยจะย้ายเขาไป ในถุงชำ เดี๋ยวแกะเดี๋ยวดึงไปด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ รากเขาเดินมางี้เนาะแต่ไม่ถึงก้นนะคะ แต่เขาไม่ถึงก้นเนาะ รากมานะคะ นี่คือที่เราบ่มรากนะ ทีนี้เราก็ ย้ายมาใส่ถุงชำค่ะทุกคน ย้ายมาใส่ถุงชำเดี๋ยวให้ทุกคนดูตอน เราไอ้นี่เลยดีกว่านะเดี๋ยวปรับ กล้องนะ จะได้เห็นเวลาย้ายนะคะ ย้ายมาใส่ถุงชำเนี่ยค่ะเราย้ายแล้วล่ะบางส่วนแต่นี้เดี๋ยวให้ดูเลยนะ อุปกรณ์ที่เรามีก็คือตอนนี้ก็คือดินค่ะดิน ใบก้ามปูหมักขี้วัวนะที่เราใช้นะคะ หมักไว้2 เดือนนะคะ เราก็ ใส่ถุงชำนะ ที่ดึงมาตะกี้นะคะ ที่ดึงมานี่นะที่ระบบล่างนะคะ ด้วยเขาโดนแดดเนี่ยพอเรารดน้ำเป็นบางส่วนนะคะ มันก็เหลือแต่ใยเนาะเขาก็จะไม่ได้สารอาหารอะไรเลยเนาะ เราก็เลยคิดว่าย้ายใส่ถุงชำดีกว่า แต่ย้ายคราวนี้ก็คือว่าเขาเดินแล้วเนาะเราจะไม่ได้ใช้ไม้หลักปักนะคะ เพราะว่า ขุยมะพร้าวมันแน่นนะเราจะไม่ใช้ไม้หลักปักนะ นี่ค่ะก็ใส่ถุงใส่ดินไปนะคะ ดินของเราเป็นวัสดุปลูกจากใบไม้นะคะ ใบไม้หมักนะคะ ใบก้ามปูนะ ก็ใส่ ไปแบบนี้นะคะ นี่เนาะ แล้วก็ใส่ดินให้เต็ม ค่ะ ทีนี้เขาก็จะได้สารอาหารแล้วเนาะได้ธาตุอาหารครบแล้วค่ะ ในนี้ในดินเนี้ยจะมีธาตุอาหารครบ ทุก ธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมนะคะ มีทั้งหมดนะ ไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยอะไรแล้วเนาะของเรา ธาตุได้ครบหมดนะคะ ในดินนะ ได้ครบทีนี้ก็จะได้เพิ่มแล้วจากขุยมะพร้าวอย่างเดียวมันไม่มีอะไรแล้วค่ะ มันไม่มีสารอาหารอะไรให้เขากินแล้วอะ ก็เลยต้องย้ายนะคะ พอย้ายเดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดใหม่ ที่บ่มไว้อะค่ะ ไปเกือบไม่ถึงเดือนเนาะไม่ถึงเดือนหรอก เขาก็ไม่ตายนะคะ ไม่ตายสักต้นเลยเนาะใช้ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็มาลงใส่ถุงชำหมดเลยเนาะ เขาก็มาลงใส่ถุงชำหมดเลย นี่ต้นหนึ่งนี่ค่ะ เนี่ยค่ะรากเขาออกแล้วนะคะ ถ้าทุกคนมอง รากเขาออกนะ แต่ด้วยที่ว่าตุ้มเราตุ้มใหญ่ด้วยแหละ แล้วแก้วมันเล็กนะ นะคะ มันก็เต็มไปด้วยขุยมะพร้าว นี่ค่ะ ราก ทุกคน รากที่บ่มนะคะ บ่มนะวิธีบ่มราก เราก็ไปศึกษาเรียนรู้มาบ้างนะก็แต่ทดลองใช้แก้วเนี่ยก็คือออกไอเดียออกเองนะคะ คิดไอเดียเองนะ ก็ลองดูก็โอเคค่ะ ได้ผลนะได้ผลแต่ทีเนี้ย วิธีการบ่มรากเนี่ยมันจะระยะยาวไม่ได้เนาะ ถ้าไม่งั้นน่ะจะต้องเหมือนแบบว่าให้ปุ๋ยเขาด้วยเนาะแต่ทีเนี้ยเราปุ๋ยเราอะส่วนมากเราจะทำจากดินนี่แหละค่ะ ปุ๋ยเราได้จากดินอยู่แล้วเนาะ เป็นปุ๋ยอินทรีย์อยู่แล้วเนาะ ที่ไร่ก็จะไม่มีปุ๋ยอะไรเลย นอกจากดินอย่างเดียวเราก็เลยย้ายมาใส่ถุงชำเนาะ เมื่อก่อนเราจะใช้ถุงใหญ่ค่ะ ใช้ถุงใหญ่ ก็ ถุงใหญ่เนี่ยมันจะจัดส่งไม่ได้เนาะเราก็เลยเปลี่ยนเป็นถุงเล็ก เพื่อที่ อนาคตถ้าเขา เราจะหาวิธีเนาะแพ็คส่งถุงกิ่งชำ ลองดูนะคะ เผื่อได้นะเพราะลูกค้าหลายคนอยากได้แบบนี้นะคะ อยากได้เป็น ต้นชำเนาะ นี่ค่ะ ที่บ่มราก กิ่งที่เราใช้เนี่ยมันเป็นกิ่งตกเกรดนะคะ ทุกคนกิ่งไม่สวย กิ่งใบไม่สวยนะ เพื่อเราทดลองนะเราก็กลัวว่าถ้าทดลองมันไม่ได้ผลมันก็ตายไปเนาะ นี้มันได้ผลหมดทุกต้นเลยค่ะ แล้วก็มี แตกยอดแล้วนะคะ ได้ผลแล้วก็มีแตกยอดนะนี่ค่ะ แตกยอดแล้ว แตกยอดก็เลยย้ายใส่ถุงชำซะเลย ค่ะ เดี๋ยวเราหาทดลองเพื่อนๆมีเทคนิคการชำส่งด้วยถุงชำนะ เข้ามาคอมเมนต์บอกหน่อยก็ดีนะ เดี๋ยวตามเข้าไปดูในช่องเลยค่ะ ตามเข้าไปดูในช่องเลยเนาะวิธีการแพ็คถุงชำ <laughs> เพราะว่าที่ไร่เราส่งเราก็จะเป็นตุ้มตอเลยนะคะไม่เคยใส่ ไม่เคยส่งในถุงชำนะ เพื่อนมีไอเดียเจ๋งๆอะไรบอกได้นะคะ ได้มีต้นชำส่งให้ ลูกค้าเนาะ นี่ค่ะ ก็ ใส่แบบนี้ก็เสร็จ <coughs> เราทำไปหลายต้นแล้วค่ะ ทำไปหลายต้นแล้วนะก็เหลืออีกแค่5ต้นสุดท้าย อุ๊ย รกหน่อยเพราะว่าเพิ่งตัดหญ้ากันนะคะ นี่ค่ะ อีกอันนี้มาได้ไงเนี่ย เนี่ยค่ะ ต้นชำต้นบ่มรากนะแล้วเอามาชำ ไม่ตายนะแล้วก็ออกดอกด้วยค่ะทุกคนมีออกดอกด้วยนะคะ มีติดดอกแล้วนะ ติดดอกลูกก็มีนะคะ บางต้นก็มีติดลูก ค่ะก็เป็น ที่เราทดลองเนาะการบ่มรากค่ะก็ประสบความสำเร็จเนาะแต่ก็ ที่การบ่มรากอะมันก็คงไว้นานไม่ได้นะ เขาก็ต้องการสารอาหารธาตุอาหารเนาะ ก็เลยย้ายมาเป็นถุงชำดีกว่าเป็นไซส์เล็กนะคะไซส์เล็กเนาะ <coughs> ก็เอามา ให้เพื่อนๆได้ดูค่ะได้ดูเนาะ ว่าสิ่งที่เราทดลองมันก็ได้ผลไม่ได้ผลยังไงเนาะก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ก็ได้ผลแหละแต่มันก็ต้อง ย้ายเพื่อที่จะได้สารอาหารเขาจะได้สารอาหารจะได้โตเนาะโตแล้วก็เป็นพุ่มนะคะ เป็นพุ่มเนาะ จุดประสงค์ก็คืออยากทดลองให้ ลูกค้านั่นแหละค่ะลูกค้าต้องการนะก็เป็นการทดลองที่ ยังไม่ได้เริ่มขายเนาะแต่เป็นการทดลองนะคะ ก็วันนี้ก็จะมีมาคุยด้วยละค่ะที่เรื่อง เซตของขวัญเนาะ สืบเนื่องจาก <coughs> เมื่อ วาเลนไทน์ที่ผ่านมานะคะวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเนาะ มี เพื่อนๆมีลูกค้าค่ะสั่งกิ่งมะนาวเรานี่แหละค่ะ1กิ่ง กิ่งเดียวนะคะเพื่อที่จะส่งให้ คนรักเนาะวาเลนไทน์นะคะ แล้วก็ให้เราเขียนการ์ดให้นะคะ สิ่งที่ข้อความที่เขียนอะเราก็เลยรู้สึกว่าประทับใจเนาะประทับใจในสิ่งที่เขา ส่งทำให้แฟนเขานะคะเราก็เลยเกิดไอเดียในปีใหม่ค่ะทุกคน เกิดไอเดียในปีใหม่เนาะ เลยอยาก ทำเซตของขวัญขึ้นมานะคะ ถ้าเพื่อนๆตามเนาะในคลิปอะค่ะเรามีเซตของขวัญนะคะกิ่งเดียวเราก็ส่งเนาะ ทุก ทุกๆราคานะคะเราส่งหมดนะคะกิ่งเดียวเราส่งนะคะแค่วันนี้ถึงสิ้นเดือนเนาะ เราทำเซตของขวัญให้ พิเศษเนาะ เป็นของขวัญที่ ลูกค้าสามารถส่งไปให้ คนที่คุณรักนะคะ คนที่คุณรักเนาะ ด้วยราคาที่ปกติค่ะ ราคาปกตินะ แต่เราจะบริการเขียนการ์ดให้ฟรีนะคะ เราจะบริการเขียนการ์ดให้ฟรีเนาะ มันก็เป็น ช่องทางอีกช่องทางหนึ่งเนาะที่จะหาของขวัญ ที่แปลกๆใหม่ๆให้คนที่คุณรักเนาะ ต้นไม้เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็น อะไรที่เนาะปลูกต้นไม้แล้วเจริญเติบโตนะ อย่างซื้อให้คนรักคนรักปลูกไว้ก็มองเห็นเออคนนี้ซื้อให้คนนั้นซื้อให้นะคะ มันก็ ดูแลใส่ใจเนาะเขาก็จะดูแลใส่ใจให้เจริญเติบโตเนาะ ยิ่งคำอวยพรที่เขียนใส่การ์ดไปอะค่ะ จากของลูกค้านะ ก็อยากให้เหมือนแบบความรักของเรา อะไรนะ เจริญเติบโตเหมือนต้นไม้อะไรเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ที่เขาให้เราให้ทางไร่เขียนเนาะ ก็เนี่ยแหละค่ะถึงถ้าใครสนใจนะคะ มันเป็นไอเดียที่เราว่ามันเจ๋งดีนะเราว่ามันเจ๋งดีค่ะ น่าลองทำน่าลองส่ง มันเป็นอีกทางเลือกของของขวัญนะคะ ที่อาจจะส่งเป็น อย่างอื่นเบื่อแล้ว ดอกไม้เบื่อแล้ว เอาเป็นต้นไม้มั่งนะคะ ต้นไม้เนาะอยู่นานค่ะ แล้วเป็นยิ่งเป็นสายพันธุ์ที่ทนโรคด้วยนะทุกคน มันก็จะทำให้ คนดูแลดูแลง่ายด้วยนะคะ เนาะมันก็เป็นเซตของขวัญที่แปลกใหม่ดีนะคะ แปลกใหม่ดีนะคะ ถ้าใครสนใจเนาะเข้าไป สอบถามได้นะคะ เข้ามาสอบถามเราได้เนาะ โทรมาได้ค่ะที่โปรไฟล์เรามีนะคะ มีเบอร์โทรอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ช่องทางอื่นก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยนะคะ บ้านเราบ้านไร่กาญจนบุรีนะคะ เข้ามาสอบถามกันนะ ก็ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนธันวานะคะ สิ้นเดือนธันวาเนาะถ้าสั่งช่วงนี้ก็เราก็จะล็อกไว้แล้วก็ให้ทุกคน ส่งข้อความมาเนาะว่าให้เราเขียนอะไรนะคะ เราก็จะเขียนให้นะ สั่งจองสั่งออเดอร์ไว้นะคะ ต้องสั่งไว้เนาะ เราจะ ออเดอร์ที่สั่งเนี่ยเราก็จะเอา เช่นเอาแบบเนี้ย มันจะเป็นตัวผูกไว้ที่ตุ้มอะค่ะ ไว้ให้ทุกคนเลยเนาะ เพื่อที่จะตัดวันที่ 27 นะคะ ส่งวันที่ 27 เนาะหรือใครมีออเดอร์จะให้ส่งช่วงไหนก็บอกได้นะคะ แต่ต้องจองไว้ก่อนนะคะ ต้องจองไว้ก่อนเนาะ ใครสนใจนะก็คือเป็นไอเดียค่ะ ไม่ได้นี่กันเนาะถ้าสนใจอย่างเดียวนะก็เป็นไอเดียเจ๋งๆ อีกทางเรื่องหนึ่งที่จะไปซื้อของขวัญ บางทีนึกไม่ออกนะ อะไรที่ เนี่ยค่ะ ต้นไม้เราก็ว่ามันเจ๋งดีเนาะมันเจ๋งดีค่ะ มันน่าเป็นซื้อเป็นของขวัญให้นะคะ ของขวัญให้เนาะ ลองดูค่ะ เป็นทางเลือกเนาะ แค่พิเศษแค่ช่วงนี้อย่างเดียวเนาะ ถ้าเป็นอย่างเป็นช่วงปกติอะ กิ่งละ100เนี่ยเราจะไม่ส่งกิ่งเดียวนะคะ เราไม่ส่งกิ่งเดียวเนาะเพราะว่า ทั้งลูกค้าทั้งเราด้วยเนาะการส่งคุ้มค่ามันไม่คุ้มค่ากับการส่ง แล้วก็ ราคาค่าส่ง แล้วก็กล่องอะไรพวกนี้ด้วยเนาะกล่องมันก็ราคาสูงกันนะคะ ทุกคนกล่องมันก็ราคาสูงเนาะ ก็เนี่ยค่ะแต่ช่วงนี้พิเศษให้ลูกค้านะคะ เป็นของขวัญพิเศษเนาะ ทำให้ลูกค้า แล้วก็เขียนการ์ดให้ด้วยนะคะ เขียนการ์ดให้ด้วยเนาะ ค่ะ ถ้าใครสนใจเนาะก็ ทักเข้ามาได้ค่ะ ทักเข้ามาได้ เราก็จะออเดอร์ไว้ให้ก่อนนะคะ ก็เป็นการชำ จาก กิ่งนี้เนาะ บ่มรากนะคะ ก็ทำให้เสร็จเรียบร้อย เหลืออีก5ต้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะจนเสร็จ บางต้นเขาก็จะรากมองไม่เห็นนะคะ แต่เขาก็ไม่ตายนะคะทุกคนเขาก็ปกตินะ ปกติ ต้นนี้เห็นค่ะ ต้นนี้เห็นแต่เราจะใส่ขุยมะพร้าวไม่เต็มเนาะ เพราะว่าแก้วเขาเล็กตุ้มใหญ่นะคะ แล้วก็ต้นนี้ออกดอกค่ะทุกคน ต้นนี้ออกดอก ที่บ่มรากนะคะ เดี๋ยวดึงให้ดู เดี๋ยวดึงให้ดูนะคะ มันดึงไม่ยากค่ะ เพราะมันเป็นขุยมะพร้าวเนาะเนี่ยค่ะราก มันจะขุยมะพร้าวมันจะไม่เต็มเนาะ เนี่ยค่ะรากออกละนี่ไม่ถึงเดือนนะคะ บ่มรากนะ ทดลองเป็นการทดลองบ่มรากกิ่งตกเกตนะคะเอามาลองบ่ม ก็ถือว่าได้ผลค่ะ ได้ผล ได้ผลแต่อาจจะส่งแบบนี้ให้ลูกค้าไม่ได้เนอะต้องใส่ถุงชำถึงจะดีกว่า นะคะมันไม่เหมาะสมกับราคานะ ทำให้มันสวยๆ ก็โอเคค่ะ ก็เป็นการทำคลิปสั้นๆเนาะไม่ได้เป็นการถ่ายทอดสดไม่สั้น เอ๊ะไม่ยาวมากเนาะ ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ วิธีการ ย้ายที่บ่มรากเนาะมาลงถุงชำ ค่ะ ก็ แค่นี้ละค่ะ เพื่อนๆมีอะไรสงสัยก็เข้ามาทักมาถามกันได้เนาะ โทรมาก็ได้ค่ะ โทรมาก็ได้เนาะ หรือจะไปดูข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ได้ที่ ช่องทางอื่นได้เนาะใช้ชื่อบ้านเราบ้านไร่กาญจนบุรีนะคะทุกคน เข้าไปดูได้นะคะ ข้อมูลเพิ่มเติมเนาะ ช่วงนี้เข้าไปไลฟ์ในสวนไม่ได้ค่ะ มันร้อนนะ มันร้อนแล้วโทรศัพท์มัน heat ค่ะ มันร้อนร้อนจัด เมื่อเช้าไลฟ์อีกช่องหนึ่งก็ มัน heat นะ ก็เลย ทำอยู่ในบ้านนะคะ ในร่มเนาะ ก็โอเคค่ะ งั้นก็คลิปนี้ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่วันหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย